อ๋อ
แล้วโครงไก่ที่เขาไม่กินเนี่ย
พอ
ไม่บอกแล้ว
ถือดอกมันได้ดอกไม้ไปอันหนึ่งนะคะ
เอากล่องดูค่ะ อ่า
กล้วยเป็นของมัน อันนี้ดอกกุหลาบมอ เดี๋ยวดิ เขาทำสีสวยปะล่ะ คุณเพิ่งรู้ว่าตอนเย็นของคลองตลาดมันเป็นคน ไอ้กล้วยพี่เพิ่งรู้ว่าตอนเย็นปากคลองตลาด สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพินนะคะ กับช่อง Walk by Pinnee วันนี้พินอยู่ที่ ปากคลองตลาดอยู่ที่เดินกิน on the street จ้า มันเป็นงานที่เขาจัดแผง ที่ถนนปากคลองตลาดนะ มีรวมแผงต่างๆ ให้เรามาเดินซื้อเดินหาเดินกิน ด้วยความใช้ศักยภาพของถนนปากคลองตลาด ที่มีอยู่แล้ว แล้วก็ทำนองมาเปิดร้าน เราก็ให้แบบว่าทุกคนได้เดินเลือกซื้อเลือกหา เพราะว่าจริงๆปกติทางตรงนี้นะ ถ้าเป็นเวลาปกติที่พี่เคยมานะเมื่อหลายปีก่อนแล้วอะเขาก็จะเป็นถนนปกติแล้วก็เป็นร้านดอกไม้ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะตึกอาคารพาณิชย์พวกเนี้ยเป็นร้านดอกไม้หมดเลยสวยๆเนี่ยเดินเข้ามาดูเขาก็จะสวยๆแต่ตอนนี้พอเขาจัดเป็นสัปดาห์ถนนเดินกินแล้วเนี่ย เดินกิน on the street เนี่ยเขาก็จะเพิ่มร้านค้าตรงนี้เข้ามา คือเหมือนเพิ่มความคึกคักให้กับปากคลองตลาดเนาะกระตุ้นเศรษฐกิจ เดี๋ยวไปขออ่านชื่องานชัดๆก่อน ว่าชื่องานเขาชื่อว่าอะไร เดินกิน on the street มี 13-14 มกรานะ ที่ปากคลองตลาด มีร้านอาหารและเครื่องดื่มมากมาย ใครอยู่ละแวกนี้มาได้ นอกจากคุณจะมาเดินปากคลองตลาด ซึ่งปากคลองตลาดเขาก็จะมีเสน่ห์ของเขานะ มีดอกไม้ของเขามีนี่ค่ะ มี องค์การตลาด ตลาดกลาง ผักและผลไม้ในปากคลองตลาดดูเขาทำสวยเนาะ ทำสวยอะซุ้มเนี้ยโอ้ เดินเข้าไปอย่างสวยอะ พอมาอย่างนี้ก็จะค่ะ ก็จะได้ feedback จากการตอบรับจากชาวต่างชาติ เขาก็จะได้มาเห็น ของกินที่อยู่ด้านปากคลองตลาดด้วยดูดอกไม้ด้วยเนาะ นะดูฝรั่งทางนั้น รถติดนะฝรั่งติด แต่ว่าจริงๆแล้วสุดท้ายมันก็อยู่ที่ความหนาแน่นนะเพราะว่างานนี้มีตั้งแต่วันที่13แล้วก็จบวันที่chocolate dubai พี่น้อง เจ๊ chocolate dubai อันเท่าไหร่ลองไหม พี่น้องเอา50 บาทได้เลย ลองช็อกโกแลตดูไบ แล้วนะคะ นี่เอา50 บาทเอาไปลองดู
ชิโอด้วยนะ
ใช่ไง แค่ดูไบที่เรายังไม่ได้บริการลองเลยพี่น้องลองจ่ายให้หน่อยค่ะ50 บาท เอาอันนึงเอาไปลอง อันนี้หนูทำเองเหรอคะโอเค ในดอก30 บาทเองสวยปะล่ะ โอ้ เนี่ย
ที่ดอกจริงด้วยนะ
สวยปะล่ะ30 บาท
ซื้อถือเก๋ๆได้ไหมเรา ถือเก๋ๆซื้อถือเก๋ๆเล่นน่ะ
<laughs> พี่น้องเหมือนคนมีปมว่ะ
จริงหนู
ซื้อถือเก๋ๆเอง เนี่ย20 บาทอันนี้แต่นี้เอาไปไหว้พระได้เนาะ จริงๆเราควรจะมาดูตลาดถนนเดินกินของเขานะเดินกิน on the street พี่น้องนี่ก็น่ากินนะนี่อะไรอ่ะ
Signature เมนู
เป็นไออ๋อไอติมนี่เปล่าไอติมนี่เปล่า อะไรไม่รู้อ่ะพี่น้อง จริงๆโมจิโมจิ เดี๋ยวเขาก็มีซุ้มนั่งกินได้อุ้ยน่ากินเนอะก๋วยเตี๋ยวโครงไก่อ่ะนี่ไง
ของแท้เลยจะกินปะล่ะ
อ๋อไม่รู้แต่ไม่เห็นน่ะอุ้ยนี่ก๋วยเตี๋ยวโครงไก่น่ากินเนาะ
เออแล้วโต๊ะโล่งด้วยอ่ะ
เอ๊ะพี่น้องเอามาให้กล้วยมากินโครงไก่หน่อยดิ
ไม่ใช่สไตล์ ไม่ใช่สไตล์พี่น้องอุ้ยขนมจีนดูดีน่ารักแท้
เออ
ขนมจีนน่ารัก
ใช่ น่ารักหมดเลยปลาทูตัวละ20มีกล้วยด้วย อ๋อนอกจากมีถนนตรงนี้แล้วเราเขาก็ให้เรานั่งได้เดินได้ด้วย นี่ แต่เห็นเขากินก๋วยเตี๋ยวโครงไก่กันนะพี่น้อง เขากินก๋วยเตี๋ยวโครงไก่กันน่ะ
นี่ไงพี่จะเอาปะ
ใครตักเยอะเกินขอคิดตังค์เพิ่มอะไรอ่ะ กินที่ไหนเราไม่ได้กิน โอ้ยแต่เห็นคนกินเยอะมากเลยพี่น้อง ใช่ใช่นี่ไงเจ๊ก๋วยเตี๋ยวไก่โครงไก่ไงแต่เขาลองไง
กินไม่หมดหรอก
ฮะ
แล้วโครงไก่พี่ก็ไม่กินไงถ้าพี่กินพี่ก็จะต้องใส่พี่กินอ่ะ
โครงไก่เลยยังเปื่อยๆเลย
พี่อ่ะถ้าพี่กิน
นี่เป็นอุ้ย250เองอย่างนี้แม่เป็นชอบแน่เลยสวย
เนาะอย่าซื้อ
<laughs> อุ้ยสวยอ่ะอ้าวเดินมาจนถึงร้านก๋วยเตี๋ยวโครงไก่สรุปว่าหมดแล้ว
อ้าว
งานเนี่ยถนนเดินกิน on the street นี้จบแล้วสุดแค่นี้แหละสุดแค่ตรงนี้มา หลัง มันเป็นปากคลองตลาดปกติก็คือจะมีดอกไม้ด้วยแล้วก็เนี่ยเดินชมดอกไม้ไปเรื่อยๆอะกล้วย อ่ะเราสรุปว่าเรามาเดินถนนเดินกินแต่ว่าเขามีแป๊บเดียวเราก็ลองมาต่อปากคลองตลาดดูเขาทำไปหมดเลยอ่ะพี่น้องดูดิ ทำเป็นหัวใช่ทำเป็นหัวเป็นชุดไว้เลย
ใช่กว่าเราจะไหว้แต่ว่าของนี่นาแต่ว่าจริงๆ
ไอ้ที่นี่เขาจะขายมีราคาหน่อยอ้วนเอ้ยกล้วยแต่เขาเลือกของดีๆอ่ะ วันนี้มาไปเย็นวันเสาร์นะคะเย็นวันเสาร์ที่18ก็มีคนเยอะแยะวุ่นวายแต่ว่า ก็ขายของขายอย่างเงี้ยตลาดปากคลองตลาดเขาจะมีทั้งผลไม้แล้วก็มีดอกไม้แล้วก็มีใบสีมีดอกไม้แปลกๆเนี่ยค่ะ วันนี้เรามีเพื่อนร่วมสมาชิกเป็นพี่น้องกับน้องกล้วยอุ้ยข้างในสวยกล้วยสวยเนาะ เขาทา oil ด้วยพี่เขาทา oil ด้วยมันสวย เนี่ยค่ะบรรยากาศของปากคลองตลาดยามเย็นวันเสาร์อะคึกคักแล้วก็ทุกคนจะกลับมาเห็นอีกทีนึงว่าการขายดอกไม้เนี่ยขายเป็นชุดๆอย่างเงี้ยแล้วคุณก็ซื้อมาเย็บไปถ้าสมัยก่อนเนาะคุณแบบอยู่โรงเรียนการฝีมือโรงเรียนพวกอะไรพระนครเหนือพระนครใต้เนี่ยค่ะคุณก็ต้องมาเดินตลาดปากคลองตลาดเนี่ยเข้าไปอย่างนั้นก็มีขายดอกไม้สดเป็น ประเภทประเภทเลยดอกกุหลาบในกล้วยเห็นไหมขายดอกกุหลาบดอกรักดอกอะไรอย่างนี้เลยเห็นไหม เพราะว่ายังเป็นกลุ่มของที่ผู้คนซื้อมานี่ กล้วยเป็นพวงมาลัยสมรสเนี่ย เขายังมีกลุ่มธุรกิจที่ยังใช้ดอกไม้อยู่นะคะงานมงคลสมรสนะพี่หน่องเนาะงานไหว้ครู
พวงมาลัยสวยมาก
โอ้ยนี่หนุ่มหน่องของเขาว่าอร่อย ต้องซื้อโขอ่อนพี่หน่องว่ามึงแล้วมึงเอาอีกแล้ว <laughs> พวงจะร้อย <laughs> ฮะ
ถูกมาก
เดินตรงไปข้างหน้านะคะมันจะสุดจะเจอโรงเรียนสวนกุหลาบแล้วก็ขวามือก็เป็นสะพานพุทธ คือมาซื้อเนี่ยอย่างเงี้ยถ้ามันคนขายตามตลาดนัดก็ต้องมาซื้อไป อุ้ยตรงนู้นน่ะเดี๋ยวเป็นตึกอาคารใหญ่แบบนี้แล้วพี่ก็ไม่ได้มาปากคลองตลาดนานแล้วเหมือนกันนะเป็นหลัก5 ปีแล้วนะที่ไม่ได้มา มันก็เหมือนชุมชนหนึ่งที่คุณได้มาเดินทั้งด้วย ทั้งที่มาเห็นความสดใสของดอกไม้นะคะแล้วก็เห็นธุรกิจที่มันขับเคลื่อนไปด้วยการขายดอกไม้มีนั่นดอกนี่บานไม่รู้โรยก็มี ดอกบัวก็มีนู่น โทษค่ะ ที่สมัยก่อนมารู้สึกจะจอดรถตรงวัดอะไรตรงวัดนั้นน่ะจำชื่อวัดไม่ได้ เรียกว่าเดินเป็นบางเสี้ยวหนึ่งนะ ดูดาวเรืองเลยค่ะตรงดาวเรือง โอ้ เนี่ยปากคลองตลาดเดินไปจนถึง จำชื่อวัดนั้นไม่ได้พี่หน่อง
อะไรนะ
วัดตรงนั้นนะแต่ก่อนเคยมาจอดรถตรงวัดนั้นอะ
วัดนวลเหรอ
ไม่รู้ที่ใกล้ๆกับโรงเรียนสวนกุหลาบ อันนี้ถือว่าวันนี้พามาเก็บบรรยากาศปากคลองตลาด ที่เหมือนได้กลับมาอีกครั้งก็ไม่ได้เข้มข้นอะไรมากนะคะเพราะเจตนาตอนแรกมันจะมาถนนเดินกิน on the street จอดรถไปเร็วๆๆๆๆๆดูลักษณะการเข็นของเขาดิเข็นดอกไม้เป็นไง เดินกลับมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะฝั่งนี้ก็จะเป็นดอกไม้ที่เขาจัดเป็นเซตจัดเป็นกำไว้แล้วอะ ถ้าใครรับปริญญาเนี่ยก็มาซื้อ ใครจัดงานแต่งงานก็มาซื้อ พี่น้องเนี่ยใบไม้ข้างในอย่างนั้นน่ะน่าซื้อไปจัดเนี่ยจัด backdrop ใบไม้งั้นน่ะ
ใช่
ที่ยาย่า
เห็นไหม
ที่ยาย่า
ไม่ต้องให้กูปลูกแล้วนะ
ถ่ายรูป
ยาย่าซื้อเอาไง ดอกอะไรนะจำชื่อใบไม่ได้ดูทานตะวันยังสวยเนาะทานตะวัน
ไม่ต้องให้พี่ปลูกแล้วนะ ยายมีแกงฟักทองนะ
ใบไม้ทั้งนั้นเลย พวกนี้ก็เอาใบไม้ไปประดับเลยอ่ะสวยปะล่ะ
อะไรนะ
เนี่ยใบไม้ใช้ใบไม้จั
ใช่
ดทั้งหมดเลยลูกนี้ก็มี ไอ้กล้วยอยากได้เลย นี่อย่างเงี้ยเขาใช้รับปริญญากันรับปริญญาใช่ สวย มาด้วยกันแต่เหมือนไม่คุยกัน ดูรถเข็น รถเข็นขายแบบนี้ ยายกล้วยมีหมดเลยจะอยากซื้ออะไรขายได้หมด มีทั้งพวงอะไรวะดอกริบบิ้นอุ้ยกล้วยอย่างนี้มันแกสวยปะล่ะ ใช่ เขามีจัดเป็นแบบว่าริบบิ้นอะไรให้เราโบเบอร์ให้เรานี่อย่างเงี้ยเป็นชุดเลยคุณมาซื้อลุงก็เอาไปเลยเนี่ย โอ
บางคนที่เขามีธุระมีอะไรอย่างนั้น
้ พี่หน่องก็มีรับปริญญาวันเกิด
400ถูกมาก
โอ้ อย่างนี้เป็นร้านที่เขามีเป็นแบรนด์ของเขานะคะ NNP อย่างเงี้ยเขาก็จะจัดแบบสวยๆหรูๆไปเลย เนี่ยค่ะ มันอยู่ที่จริตคนเราว่าเราชอบแบบไหนถนัดแบบไหนทุกคนมาเดินเลือกได้แล้วทุกคนสามารถหาดอกไม้ไปจัดได้นี่พี่อย่างกระดงดอกไม้ พี่น้องดูคาร์เนชั่นที่อย่างสวยอ่ะ นี่สวยหมดเลย สวยป่ะคาร์เนชั่น ดูผู้คน ดูความวุ่นวายแล้ววันนี้อากาศลมโชยมากลมดีมากวันนี้ ลมดีมากเลยพี่น้องโอ้ จริงๆเจตนาจะมาถนนเดินกินนะคะ ที่ปากคลองตลาดวันนี้ฉันมาทำอะไรเนี่ย ฉันก็เลยมาเดินเลยเถิดดูดอกไม้ด้วยพามาอัปเดตว่าปากคลองตลาดทุกวันนี้ยังคึกคักนะ ยังมีความที่ว่าน่ามาอยู่เสมอ โอ้นี่เขาเลือกไปจัดอย่างนั้นเลย บางคนน่ะเขาก็มาเดินนะเขาก็มาถ่ายรูปถ่ายเลิฟอะไรของเขานะแต่เราอะมาเก็บบรรยากาศอะเดี๋ยวเรา ดูจากตรงนี้เราเห็นป้ายถนนเดินกินแล้วนู่น วันนี้พี่จะจบการ survey ปากคลองตลาดคร่าวๆแต่เพียงเท่านี้นะเจตนามาถนนเดินกิน on the street นะคะแต่ว่าก็พามาเก็บบรรยากาศคลองตลาดปี 2568 ให้คนได้ดูด้วยนะ วันนี้ไปละเดี๋ยวจะไปต่ออีกที่หนึ่ง ไม่บอกหรอกที่ไหนวันนี้อิบไว้ไปก่อนนะคะกรุณากดติดตามกดไลค์กด Subscribe ไว้รอ EP ถัดไป ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้นะก่อนนี้ขอ เก็บภาพชาวต่างชาติไปสักนิดหนึ่ง <laughs> ไปก่อนละค่ะวันนี้นะคะบ๊ายบายค่ะ